คู่รักชาวฮ่องกงคู่นี้พวกเขาได้มาเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก เพราะพวกเขาอยากที่จะมาสัมผัสกับวัฒนธรรมและอาหารของประเทศไทย และพวกเขาอยากจะมาดูว่าประเทศไทยจะเป็นอย่างที่พวกเขาคิดเอาไว้หรือเปล่า โดยในคลิปวิดีโอนี้พวกเขาจะพูดถึงประเทศไทยและวัฒนธรรมของไทยกันว่าอย่างไรบ้างนั้น ถ้าหากใครพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยนะครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆแบบนี้กันด้วยนะครับ โดยที่เปิดคลิปมาพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว และในตอนนี้พวกเขาก็ได้อยู่ที่เชียงใหม่ และพวกเขาก็กำลังเดินทางไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะหาห้องพัก เมื่อเดินทางมาถึงพวกเขาก็เลยได้ชมบรรยากาศรอบๆของรีสอร์ทแห่งนี้ แต่ก่อนที่จะเข้าไปจองห้อง ในระหว่างที่รอพนักงานไปส่งที่ห้องพัก ทางรีสอร์ทก็ได้มอบเครื่องดื่มต้อนรับ พวกเขาบอกว่าทางโรงแรมต้อนรับได้ดีจริงๆ จากนั้นพวกเขาจึงได้เดินทางเข้าไปที่ห้องพักของพวกเขาและพอได้เข้าไปในห้อง พวกเขาก็บอกว่าห้องของพวกเขาสวยมากๆ พอชมรอบๆห้องเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้ไปที่สระว่ายน้ำของโรงแรม และได้เข้าไปว่ายน้ำเล่นกันสักพัก หลังจากนั้นพวกเขาจึงได้เดินทางไปต่อที่สปา และได้ไปต่อที่ร้านอาหารเพื่อที่จะกินอาหารเย็นจากนั้นพวกเขาจึงกลับไปที่ห้องพัก และในวันต่อมาพวกเขาก็ได้ออกมาจากห้องพัก และได้ออกมาเดินเล่นที่ถนนแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ และพวกเขาก็ได้พูดขึ้นว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก ต่อมาพวกเขาก็ได้เข้าไปที่ร้านคาเฟ่และได้สั่งกาแฟแล้วก็อาหาร จากนั้นจึงไปร้านคาเฟ่อีกร้านหนึ่ง เพื่อที่จะสั่งขนมเค้กมากิน ในเวลาต่อมานี่ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว พวกเขาจึงได้ไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะกินอาหารกลางวัน พอพวกเขามาถึง พวกเขาจึงได้สั่งอาหาร และในระหว่างที่กำลังรออาหารมาเสิร์ฟอยู่นั้น ก็ได้มีพนักงานของร้านมาเซอร์ไพรส์วันเกิดกับภรรยาของเขา โดยการนำดอกไม้มามอบให้ พอพวกเขาได้เห็นอย่างนั้น พวกเขาก็ยิ้มด้วยความดีใจ และรู้สึกประทับใจมากๆ เมื่อพวกเขากินอาหารเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้เดินทางไปต่อที่ฟาร์มช้าง และพวกเขาอยากที่จะเห็นช้างตัวเป็นๆดูสักครั้ง พอพวกเขาได้เห็นช้างแล้ว พวกเขาก็ได้บอกว่าตัวของมันใหญ่มากๆเลย ต่อมาพวกเขาก็ได้ไปเที่ยวชมในรอบๆฟาร์มช้างแห่งนี้ และก็ได้ดูวิวทิวทัศน์อันสวยงาม และบรรยากาศของที่นี่ พอมืดแล้วพวกเขาก็ได้เดินทางไปต่อที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง และได้ไปสมัครเรียนการทำอาหารไทย โดยอย่างแรกที่พวกเขา ได้ลองทำนั่นก็คือเมนูส้มตำและปอเปี๊ยะซึ่งเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยในระหว่างที่พวกเขากำลังทำส้มตำและปอเปี๊ยะอยู่นั้นพวกเขาก็ดูจริงจังกับมันมากๆต่อมาพวกเขาก็ได้เรียนขั้นต่อไปนั่นก็คือวิธีการทำแกงโดยในวันนี้พวกเขาก็ได้เรียนทำแกงเขียวหวานและก็วิธีทำเครื่องแกงตั้งแต่เริ่มต้นจากนั้นพวกเขาก็ได้ตำเครื่องแกงและได้ทำแกงเขียวหวานเมื่อพวกเขาทำเสร็จแล้วพวกเขาก็ได้เรียนคอร์สสุดท้ายนั่นก็คือการทำผัดไทยและการเรียนทำอาหารไทยเสร็จแล้วต่อมาพวกเขาจึงได้ไปเดินเล่นที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งก่อนที่พวกเขาจะกลับไปที่พักในเช้าวันต่อมาพวกเขากำลังทานอาหารเช้ากันอยู่และในวันนี้พวกเขาก็ได้ไปที่พักรีสอร์ทริมหน้าผาจากนั้นพวกเขาจึงเดินทางไปที่นั่นพอพวกเขามาถึงพวกเขาก็เลยได้ไปเดินชมรอบๆบริเวณที่พักแห่งนี้โดยได้ชมแล้วพวกเขาก็บอกว่าที่นี่มันสวยมากต่อมาพวกเขาก็ได้เดินไปดูที่ห้องพักริมหน้าผาและจากนั้นพวกเขาจึงได้ลงไปเล่นชิงช้ากันอย่างสนุกสนานเช้าวันต่อมาพวกเขาก็ได้ตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อที่จะมาดูทะเลหมอกเมื่อพวกเขาได้เห็นกับทะเลหมอกพวกเขาก็บอกว่าทะเลหมอกมันสวยงามมากๆนี่เป็นวิวทิวทัศน์ที่เราจะได้เห็นที่เชียงใหม่เพียงเท่านั้นต่อมาพวกเขาก็ได้มากินอาหารเช้ากันพอกินอาหารเช้าเสร็จแล้วพวกเขาก็ได้เดินทางไปต่อที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งพร้อมกับชมบรรยากาศในร้านคาเฟ่แห่งนี้ในเวลาต่อมาพวกเขาก็ได้บอกว่าพวกเขากำลังเดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่งพวกเขาจะไปแวะที่ร้านอาหารก่อนจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวและได้สั่งก๋วยเตี๋ยวมากินหลังจากนั้นพวกเขาจึงเดินทางไปที่วัดพอเที่ยวชมเสร็จพวกเขาก็ได้ไปที่สปาแห่งหนึ่งเพราะอยากจะไปใช้บริการนวดหลังจากที่นวดเสร็จแล้วทางสปาก็ได้เสิร์ฟข้าวเหนียวมะม่วงและน้ำชาให้พวกเขากินในเวลาต่อมาพวกเขาก็ได้เดินทางกลับไปที่ห้องพักที่พวกเขาได้พักเป็นที่แรกพอถึงเช้าวันต่อมาพวกเขาได้บอกว่าวันนี้พวกเขาตื่นเร็วนิดหน่อยเพราะวันนี้พวกเขาจะไปขึ้นบอลลูนลมร้อนพอพวกเขาได้เห็นกับบอลลูนพวกเขาก็บอกว่ามันเก่งมากๆจากนั้นพวกเขาจึงได้ไปขึ้นบอลลูนเพื่อชมบรรยากาศรอบๆของเมืองเชียงใหม่จากที่สูงพอพวกเขาได้เห็นอาคารบ้านเรือนและป่าในตัวเมืองของเชียงใหม่พวกเขาบอกว่ามันสวยจริงๆพอตกเย็นพวกเขาก็ได้ไปทานอาหารเย็นและก็ได้ไปพักผ่อนและเรื่องราวของพวกเขาก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้หากใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Thailand Master ของเรากันด้วยนะครับหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ